ครั้งที่มาดามสเต็กเฮาส์ มาดามสเต็กเฮาส์เยื้องเดอะมอลล์บางแค หาง่ายที่จอดรถสะดวกสบาย มาดามสเต็กเฮาส์ที่หนึ่งเรื่องสเต็ก ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สี่ แปด ห้า เก้า ศูนย์ ถึง สาม มาดามสเต็กเฮาส์พิถีพิถันทุกเมนูเพื่อคุณ ถ้าคุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้ ลืมกุญแจไว้ในห้องพัก ลืมกุญแจไว้ที่ทำงาน หากุญแจไม่เจอ จำไม่ได้ว่ากุญแจอยู่ที่ไหน ปัญหาวุ่นวายเหล่านี้จะหมดไปกับตัวล็อกประตูอัจฉริยะ Hanil Security ทั้งรุ่น Gateman และรุ่น Choice ตัวล็อกประตูอัจฉริยะ Hanil Security ติดตั้งง่ายสะดวกรวดเร็วใช้งานได้ทันที กับคุณสมบัติพิเศษ แป้นกดแบบทัชสกรีน ล็อกอัตโนมัติเมื่อปิดประตู ใช้งานได้ทั้งสองระบบทั้งแบบ smart key และแบบ password เรืองแสงมองเห็นในความมืด มีระบบตรวจจับความร้อนและแรงสั่นสะเทือนเมื่อเกิดเพลิงไหม้หรือแผ่นดินไหว และพิเศษสุดสำหรับข้อเสนอที่ไม่ควรพลาดสำหรับตัวล็อกประตูอัจฉริยะรุ่น Choice ราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท สามสิบ สายแรกที่โทรเข้ามา รับเพิ่ม smart key อีก สาม อันฟรีทันที สำหรับรุ่น Gateman ราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สามสิบ สายแรกรับฟรี smart key เพิ่มอีก หนึ่ง ตัว หมดปัญหาเรื่องกุญแจ เมื่อใช้ตัวล็อกประตูอัจฉริยะโทร ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการมองไทยมองเทศกับกระผมวิบูลย์แช่มชื่น มองไทยมองเทศมีทุกคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปถึงประมาณห้าทุ่มครึ่ง เป็นรายการเพื่อนคนนอนดึกครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นรายการที่ผมอยากจะยกเรื่องสัมพันธ์ ของประเทศไทยกับเพื่อนบ้านฝั่งตะวันตกซึ่งหมายถึงประเทศไทยกับประเทศพม่า มาพูดคุยกัน ซึ่งในช่วงที่สองของรายการผมจะเชิญดรทิโมธี ลักเลม ซึ่งเป็น กรรมการฝ่ายต่างประเทศหรือประธานฝ่ายต่างประเทศของรัฐกะเหรี่ยงหรือภาษาอังกฤษว่า Karen State ซึ่งเป็นรัฐที่ติดกับประเทศไทยฝั่งตะวันตกตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรีขึ้นไปทางเหนือ จะได้พูดถึงเรื่องการต่อสู้เพื่อจะพยายามเป็นอิสระของรัฐดังกล่าว แต่ก็มีอุปสรรคตรงที่ว่ารัฐบาลกลางของประเทศพม่าไม่ยินยอม วันนี้ผมได้เชิญ ดร. ทิโมธี ลักเล่มมาร่วมรายการแต่จะเริ่มในช่วงเบรกที่สอง ในช่วงเบรกแรกนี้ผมขออนุญาตท่านผู้ชมเพื่อจะนำ รายการ มองไทยมองเทศ ไปสู่เรื่องข่าวสารบ้านเมืองที่กำลังเกิดขึ้น เอาประเทศไทยซะก่อนก่อนที่จะไปทางตะวันตก ขณะนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง อำนาจรัฐของไทย ผมเรียนว่าขณะนี้มีบรรยากาศของการเปลี่ยนแปลง ทั้งในสภาผู้แทนราษฎรและในวุฒิสภา ในส่วนของวุฒิสภาอย่างที่เราทราบนั้นรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้กำหนดให้มีสองส่วนนะครับเป็นวุฒิสมาชิกหรือสมาชิกวุฒิสภาจากการสรรหาเจ็ดสิบสี่ท่านแล้วก็สมาชิกวุฒิสภาจากการเลือกตั้งจังหวัดละคนจำนวนเจ็ดสิบหกจังหวัดเจ็ดสิบหกคน ขณะนี้สวสรรหาจำนวนเจ็ดสิบสี่คนได้หมดวาระไปตั้งแต่วันที่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ที่ผ่านมา เมื่อหมดวาระแล้วกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญได้กำหนดให้ท่านที่เป็นสวนั้นจะต้องทำหน้าที่ ไปจนกว่าจะมีการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ ชุดแรกนี่เขาให้มีวาระการทำงานสามปีเต็ม หลังจากสามปีแล้วบอกว่าให้หมดวาระแล้วก็ ให้สมัครใหม่ได้ขณะนี้ จำนวนเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ลาออกไป โดยขอไม่รักษาการขอไม่ทำหน้าที่ไปจนกว่าจะมีสวชุดใหม่มาแทน ท่านทั้งหลายก็อยากเป็นต่อถ้าเป็นต่อนี่จะมีเวลาการทำงานหกปีครับหกปี ทีเดียวซึ่งก็คงเป็นหกปีที่ค่อนข้างจะสบายสำหรับคนที่ไม่ทำงานแต่ถ้าคนไม่ทำงานก็ ถือว่าสบายแต่ว่าถ้าคนทำงานแล้วก็ถือว่าไม่สบายเพราะเป็นงานหน้าที่ที่ต้องบริการรับใช้ประชาชน ติดตามเรื่องต่างๆเพื่อเป็นประโยชน์ของชาติ ส่วนสว เลือกตั้งจำนวนเจ็ดสิบหกท่านนั้นขณะนี้ก็ยังอยู่ในตำแหน่งต่อไปอีกสามปี สามปีช่วงสุดท้าย ผมก็เรียนว่าขณะนี้ในส่วนของวุฒิสภา ก็ได้มีการเปิดรับสมัครสวสรรหาชุดใหม่ แต่ก็คนชุดเก่าก็ไปสมัครเป็นจำนวนมากผมไม่แน่ใจว่ามีกี่คน แต่เท่าที่ ดูรายชื่อที่กกต.ประกาศไปเมื่อสองวันก่อนเนี่ยซึ่งมีการรับสมัครตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นมานะครับคงใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ ก็ มีคนดังเป็นจำนวนมากเช่นอดีตผู้ว่ากระบี่คุณศิวะสิริสวรักษ์ ดรสมจาตุศรีพิทักษ์คงคุ้นๆนะฮะคำว่าสมนี่ไม่ใช่สมคิดนะฮะฝ่ายนี้คือฝ่ายพี่ชายผมผมรู้จักท่านดีดรสมจาตุศรีพิทักษ์ก็เป็นคนเก่งครับ ซึ่งเป็นพี่ชายของ อดีตรองนายกสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ นอกจากนั้นก็มีชื่อ ดังๆใหญ่ๆเช่นพลตำรวจโทไพศาลตั้งใจตรง คุณนิวัฒน์พ้นชั่วอันนี้ก็เพื่อนเก่าผมเองอดีตสวระยองอาจจากการเลือกตั้ง หมดวาระไปเขาไม่ให้สมัครใหม่ก็มาสมัครเป็นสวสรรหา ผมผมไม่ได้พูดถึงคุณภาพของบุคคลครับเรื่องคุณภาพของบุคคลจะมาจากการเลือกตั้งหรือการสรรหาเนี่ย คงไม่ได้แตกต่างกัน แต่ว่าความเป็นประชาธิปไตยนี่การสรรหาย่อม ไม่เหมาะสมเท่ากับการเลือกตั้งทั่วไปอันนี้คือคือหลักการที่เรายึดถือ นอกจากนั้นผมเห็นชื่อคุณปกรณ์ปรียากรอดีตสสรปีห้าสิบนะครับ มีคุณอภิชาติดำดี อดีตสสรสองห้าห้าศูนย์เหมือนกันเคยสมัครสว ทางกระบี่หรือหรือตรังเนี่ยครับทางกระบี่มั้งครับ ก็ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีองค์กรต่างๆเสนอชื่อ บุคคล ให้กกต.ดำเนินการเพื่อให้กระบวนการสรรหาเกิดขึ้นซึ่งจะต้องมีการเลือกตั้งโดย เจ็ดอรหันต์คำว่าเจ็ดอรหันต์ก็จะมีเช่นประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานสตงประธานปปชก็คือก็คือองค์กรอิสระนั่นแหละครับมาจากตัวแทนของศาลฎีกามาจากตัวแทนของศาลปกครองส่วนหนึ่งรวมแล้วเจ็ดท่าน โดยหลักการแล้ว เขา ถือว่า เจ็ดอรหันต์เนี่ย มีคำถามผมพูดให้เพราะอย่างนี้กันแล้วกัน มีคำถามว่าทั้งเจ็ดท่านเนี่ย มี ความเหมาะสมหรือมีสิทธิ์อันใดที่จะต้องไปใช้อำนาจแทนปวงชนชาวไทย ในการไปสรรหาสวทั้งเจ็ดสี่ท่านมาทำงานแทนประชาชนคนไทย เป็นคำถามแห่งความชอบธรรม ตรงนี้ก็คงไม่มีใครตอบได้รวมทั้งกกต.เพราะว่าได้มีการเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับ เผด็จการก็คือฉบับสองห้าห้าศูนย์ ผมใช้คำว่าเผด็จการนี่ก็เนื่องจากว่าที่ไปที่มาของมันก็คือยกร่างขึ้นโดย การแต่งตั้งของ อดีตผบ.ทบ.ชื่อพลเอกสนธิบุญยรัตกลินท่านเป็น หัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครอง ผมก็เรียนว่าขณะนี้นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในกกต.ก็คือจะมีผอ.สุทธิผลทวีชัยการรับสมัครอยู่ ผมเรียนตรงนี้กันแล้วกัน ในส่วนของสภาผู้แทน ก็เรียนว่าวันนี้ มีการเคลื่อนไหวที่จะมีการ ฟอกซักฟอกรัฐบาลกันแล้วกันตัดสินแล้วว่าทางฝ่ายพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นฝ่ายค้านนี่จะยื่นยติและก็ได้ยื่นแล้วนะครับเพื่อให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ โดยจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันระหว่างวันที่เก้าถึงวันที่สิบสองรวมแล้วทั้งหมดสี่วัน สี่วันนี้จะเป็นวันที่ผมหวังว่าคงจะมีการถ่ายทอดสดตลอดนะครับก็มีการจัดทีมแล้ว โดย จะมีการลงมติว่าไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจในวันที่ สิบสาม มีนาคม ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่เขาจะมีการเสนอชื่อ นายกรัฐมนตรีแทนในกรณีที่รัฐบาลอภิสิทธิ์ไม่ได้รับความไว้วางใจหรือได้รับความไว้วางใจในเสียงที่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่มีรายชื่ออยู่ในสภาปัจจุบัน ผมก็เรียนว่า ขณะนี้ทางพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้านก็จะได้เสนอชื่อ คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีแทนในกรณีที่รัฐบาลอภิสิทธิ์ไม่ได้รับความไว้วางใจจากรัฐสภาในวันที่ สิบสาม มีนาคม อันนี้ก็เป็นกติกาตามรัฐธรรมนูญ ก็ติดตามดูผมหวังว่าในสี่วันนี้ก็คงจะฟังกันจนเหนื่อยหูเป็นช่วงที่ พี่น้องประชาชนคงจะให้ความสนใจสำหรับคนที่สนใจเรื่อง การทำงานของฝ่ายค้าน เรื่องที่น่าสนใจก็อาจจะแผลมออกมาหลายส่วนครับ ที่ผมแน่ใจก็อย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง การ อาชญากรรมการกระทำอาชญากรรมต่อมนุษยชาติซึ่งเกิดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็จนถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยมีคนเสียชีวิตไปตั้ง เก้าสิบเอ็ด ศพ รวมผู้สื่อข่าวต่างประเทศ สอง คน คุณมูราโมโตชาวญี่ปุ่น แล้วก็คุณโพเลงกี้ซึ่งเป็นชาวอิตาเลียน ก็ยังเป็นเรื่องติดพันอยู่ ผมติดต่อสอบถามไปทางสถานทูตญี่ปุ่นก็บอกว่ายังไม่ได้รับความก้าวหน้า แต่ล่าสุดครับท่านผู้ชม ปรากฏว่าเป็นคดีความขึ้นอีกละหนึ่งคดี ก็คือสสคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับได้ยื่นฟ้อง แจ้งความต่อกองปราบปราม ในกรณีที่ ได้มี เอาว่า ดี เอส ไอ กันแล้วกันเอาละ ดี เอส ไอ ก็คือคุณธาริศเพ็งดิตเนี่ยถูกฟ้องครับพร้อมกับพลตำรวจโทอัมพรจารุจินดา เนื่องจากว่าในช่วงที่คุณ มูราโมโตะนักข่าวชาวญี่ปุ่นเสียชีวิตนั้นน่ะการชันสูตรพลิกศพนั้นเนี่ยไม่ได้เคยมีการพูดจาเกี่ยวกับเรื่องปืนอาก้า ไม่ได้พูดถึงเรื่อง การใช้ปืนอาก้าหรือตายด้วยกระสุนใดๆไม่มี กองพิสูจน์หลักฐานพิสูจน์เหตุดังกล่าว แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปรากฏว่าคุณธาริศเพ็งดิต กับพลตำรวจโทอัมพร จารุจินดาอย่างที่ผมเรียนเนี่ย ได้ออกแถลงข่าวร่วมกันว่ามิสเตอร์ฮิโรยุกินักข่าวชาว ญี่ปุ่นเป็นของ สำนักข่าวรอยเตอร์ที่เสียชีวิตไปนั้นเป็นการเสียชีวิตจากกระสุนปืนและจากอาวุธปืนเป็นปืนอาก้า แต่ปรากฏว่าปืนอาก้าไม่ได้มีในการใช้ในกองทัพการเบิกออกมาเพื่อใช้ในงานวันที่ สิบ เมษายนนั้นเป็นเพียงปืน เอ็ม สิบหก เท่านั้นเองเมื่อเป็นอย่างนี้ ทางฝ่าย ฝ่ายเสื้อแดงกันแล้วกันก็คือฝ่ายทางนปชเนี่ยโดยคุณจตุพรกับทนายคารมพลตกลางได้นำความเข้าแจ้งความ เพื่อเอาผิด ตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดต่อนายธาริตเพ็งดิตกับพลตำรวจโทอัมพรจารุจินดาแล้วผลจะเป็นอย่างไรก็มันแล้วแต่อำนาจบางทีกฎหมายนี่ผมไม่แน่ใจว่ากฎหมายว่าว่าตามกฎหมายหรือไม่มันขึ้นอยู่กับคนมีอำนาจสั่งการว่า จะให้ตัดสินว่าอย่างไรผมจึงไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่ จากเรื่องประเทศไทยทั้ง เดี๋ยวข่าวไทยผมมีมีแถมนิดนึง ในส่วนของฝ่ายค้านปัจจุบันก็คือพรรคเพื่อไทยขณะนี้ ได้มีการประกาศผู้สมัครของพรรคจำนวนหนึ่งนะครับประมาณสามร้อยชื่อซึ่งเป็นผู้สมัครเขตเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเขตเลือกตั้งที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่นี้จะเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าเขตแล้วก็จะมีปาร์ตี้ลิสต์อีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารายชื่อหรือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนอันนี้ก็ยังไม่มีการประกาศกัน ผมก็เรียนว่าในส่วนที่ประกาศไปแล้วก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งก็ไม่ครบทุกเขตทีเดียวตอนนี้ก็จะมีการปรับตัวกันอยู่ก็จะมีรายชื่อของผู้นำแกนนำคนเสื้อแดงที่มีการ ต่อสู้กัน มาเป็นเวลา สองสาม ปี จะขอผันตัวเองไปเป็นผู้สมัครสสในนามพรรคเพื่อไทยส่วนหนึ่ง ส่วนจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนแต่ถ้า ผมเรียนความปรารถนาของของผมเองนี่ผมอยากจะให้พี่น้องชาวเสื้อแดงชาวนปชเนี่ยลองมองทิศทางไปในทางที่มันจะสามารถสร้างประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในประเทศไทยได้การพูดอย่างนี้ผมหมายความว่าในการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยจะเป็นการต่อสู้กันค่อนข้างจะเข้มข้น เมื่อเข้มข้นแล้วเนี่ยถ้ามันเกิดผลดีต่อประเทศชาติก็ไม่เป็นไรครับ แต่คาดว่าหลังจากการเลือกตั้งแล้วไม่น่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางด้านประชาธิปไตยใดๆมากมายนักเนื่องจากโครงสร้าง การบริหารจัดการโครงสร้างของอำนาจอธิปไตยของชาติที่แบ่งเป็น นิติบัญญัติบริหารตุลาการก็ยังอยู่ในกรอบเดิมในกฎหมายเดิมมีการบังคับให้พรรคการเมืองเป็นไปตามที่ ฝ่ายอำนาจเผด็จการต้องการ มีการบังคับให้รัฐสภาทำในลักษณะที่อำนาจเผด็จการต้องการ มีการบังคับให้อำนาจตุลาการ กระทำหน้าที่ ไม่ได้เป็นกลางไม่ได้เป็นอิสระแต่ต้องการให้ทำหน้าที่ตามที่ฝ่ายเผด็จการต้องการ ผมย้ำว่าตรงนี้ยังไม่หนีหายไปไหนเพราะฉะนั้นทางออกของประเทศไทยที่แท้จริงนั้นเชื่อว่าถ้าเป็นไปอย่างที่พลเอกชวลิตท่านได้แถลงข่าวไปเมื่อวันก่อนว่า จะมีการตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นมาเพื่อนำไปสู่การรื้อยกเว้นข้อกำหนดกฎหมายแนวปฏิบัติต่างๆที่เป็นลักษณะของอำนาจเผด็จการนั้นให้หมดสิ้นไป แล้วก็สถาปนาระบอบประชาธิปไตยขึ้นมาถ้าเป็นอย่างนั้นได้จริงก็พอจะมีหวัง ผมผมสนับสนุนแนวคิดนั้นเพราะฉะนั้นก็เรียนว่านี่คือ ความหวังที่ผมไปเดินสายใน ภาคอีสานทั้งที่หนองคายอุดรธานีกาฬสินธุ์ขอนแก่น ได้พบกับแกนนำเป็นจำนวนไม่น้อยครับอาทิผมได้เจอคุณปรีกำแหงพลที่ขอนแก่นผมได้เจอคณะของคุณอภิชัยบางปาคุณสุรพลแว่นจันลาคุณกองศรีชินเนกันหาคุณบังออนเรืองบำรุงคุณสมศักดิ์ยินดี คุณหนูพิน ผมหอม ที่ขอนแก่น หลายท่านครับที่ได้พบเจอกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์คณินคะอังกุ รวมทั้งประธานคณะชมรมประชาธิปไตยจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้พูดจากันปรากฏว่าขณะนี้พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะวันก่อนผมได้เชิญคุณบุญเลิศเทวเสปราชญ์ชาวบ้านที่ อำเภอยางตลาด ตำบลนาเชือกนะครับได้พูดคุยก็ปรากฏว่าขณะนี้ท่านได้เดินสายให้ความรู้เรื่องประชาธิปไตยกับประชาชน โดยการสนับสนุนของฝ่ายการศึกษา ของประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตยในจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีการจัด สัมมนาเพื่อทำความเข้าใจกับความคิดกับกรอบการเมืองการปกครองของไทยเช่นได้เกิดการสัมมนาขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่โรงเรียนเนินยางวิทยาคมอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์โดยการนำของ คุณสุนทราหันชัยศรี ผู้อำนวยการชนินคะอังกุ คุณจำนงพลจิตคุณไพรัตน์เลื่อนไทยสงฆ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เรืองชัยภูติจันทร์เป็นต้น ผมก็ชื่นชมวันนั้นก็ได้มีการเชิญสสกาฬสินธุ์ไปร่วม ผมได้ไปร่วมสังเกตการณ์และก็บรรยายในเหตุการณ์นั้น ได้รับความเห็นที่น่าสนใจจากพี่น้องประชาชนไปที่เรื่องต่างประเทศนิดหนึ่งครับก่อนจะหมดเบรกแรก ผมขออนุญาต เรียนว่าขณะนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแอฟริกาตอนเหนือแล้วก็ อเมริกาไม่ใช่ ตะวันออกกลางขออภัยตะวันออกกลางขณะนี้ก็มีการเคลื่อนไหวของฝ่ายเรียกร้องของฝ่ายประชาชนเรียกร้องประชาธิปไตย ขึ้นแผ่ขยายทั่วไปเป็นโดมิโนไล่ตั้งแต่ ตูนิเซีย มาที่อียิปต์ ไปที่ลิเบียขณะนี้ลิเบียกำลังโหด ลิเบียนี่ขอเรียนว่ามีคนไทยไปทำงานเป็นแรงงานอยู่ประมาณไม่น่าจะต่ำกว่า สามหมื่น หรืออาจจะถึง สี่หมื่น คน ขณะนี้ในประเทศลิเบียเนี่ย เป็นอัมพาตครับสนามบินใช้ไม่ได้ ก็ใช้ทางเรืออย่างเดียวคนก็จะเดิน ทางบกไปที่ประเทศตรงกันข้ามโดยเฉพาะไปที่ตูนิเซียหรือมาทางอียิปต์อียิปต์ก็ก็สงบลงแล้วหลังจากที่ประธานาธิบดีมูบารักได้ลาออกจากตำแหน่งแล้วก็ไปอยู่รีสอร์ท ตรงทะเล ใกล้ๆทะเลคือเป็นบ้านของตัวเองขณะนี้ก็ยังมีการเรียกร้องให้รัฐบาล อดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลของมูบารักนี่ออกจากตำแหน่งทั้งหมดเพื่อจะได้สถาปนาแล้วก็ได้มีการมอบให้กับรองประธานาธิบดีซึ่งเป็นฝ่ายทหารเข้ามาปกครองชั่วคราวผมหวังว่า รัฐบาลชั่วคราวของอียิปต์จะเป็นรัฐบาลที่จะสร้างประชาธิปไตย หวังว่าทหารคงจะไม่กุมอำนาจไปตลอด อย่างที่อดีตประธานาธิบดีมูบารักได้ดำเนินการไปกว่า สามสิบ ปี ที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางตั้งแต่ซาอุดิอาระเบียนะครับ รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านตั้งแต่จอร์แดนไล่มา จนถึงทางใต้ที่เป็นประเทศที่ชื่อว่าเยเมนซึ่งเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะถือว่ายากจนที่สุดในกลุ่มตะวันออกกลางก็มีการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนขณะนี้ที่เลวร้ายที่สุดคนตายมากที่สุดวันนี้มีการนำเครื่องบินเจ็ตหมายถึงว่าเครื่องบินรบเนี่ยนะฮะไปยิง ประชาชนเกิดอาชญากรรมสงคราม สุดท้ายครับสหประชาชาติองค์การสหประชาชาติ ยู เอ็น เอส ซี ยู เอ็น เอส ซี ก็คือว่า สมาชิกสภาความมั่นคง แห่งสหประชาชาติซึ่งมีลิเบียเป็นหนึ่งในสิบห้าประเทศที่เป็นสมาชิกอยู่ ขณะนี้เมื่อสองวันก่อนโดยเฉพาะวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยได้มีการประชุมกันแล้วก็ต่อมาหนึ่งวันได้มีการลงมติ ด้วยเสียงเอกฉันท์หมายความว่าไม่มีคนคัดค้าน ว่าให้ถอดถอนลิเบียออกจาก สมาชิกสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเรียบร้อยแล้ว โดยคำพูดของซูซานไรซ์นี่ผมผมขอ quote มาพูดนิดหนึ่ง เธอกล่าวว่าซูซานไรซ์เป็นทูตสหรัฐประจำ ยู เอ็น ครับบอกว่า คนที่หันกระบอกปืนไปทางประชาชนของตนเอง แล้วก็ลั่นกระสุน ไม่ควรจะมีที่ยืนในคณะมนตรีความมั่นคง ซึ่งก็เป็นคำคมที่ที่เป็นที่ยอมรับกัน ขณะนี้ ตามตัวเลขเนี่ยมีคนเสียชีวิตแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่า สองพัน คน จากการที่ เกิดเหตุการณ์ไม่สงบนี่ผมใช้คำเพราะๆหน่อยนึง ที่ประเทศลิเบีย ซึ่งทำให้คนไทยญาติพี่น้องของเราจำนวนหนึ่งต้องต้องหนีตายนะครับออกไปที่ตุนิเซียมาที่อียิปต์เพื่อขึ้นเรือ รัฐบาลไทยเองก็ส่งเครื่องบินไปหลายรอบแล้วครับขณะนี้ก็คาดว่าคงจะกลับมาได้แล้วประมาณ ห้าพัน คนคงเหลืออยู่น่าจะไม่ต่ำกว่า เกือบ สองหมื่น คนนะครับในประเทศลิเบียปัจจุบันที่เป็นแรงงานไทย สงสารนะครับคนที่รอดชีวิตอยู่วันนี้ก็เนื่องจาก ต้องหนีตายเนี่ยก็ไม่ได้ทรัพย์สินไม่ได้อะไรทั้งนั้นคือก็คือมาในตัวเปล่า เพื่อที่จะหาทางเอาชีวิตรอดไว้ก่อน ลักษณะการดำเนินการของลิเบียในวันนี้เนี่ย น่าเป็นห่วงตรงที่ว่าวันก่อนมีผู้สื่อข่าวจากทั่วโลกไปทำการสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ประธานาธิบดีพันเอกกาดาฟี ซึ่ง ให้ลูกชาย เป็นผู้บัญชาการกองทัพของของของลิเบียในการทำร้ายประชาชนเนี่ยแต่กลับกลายเป็นว่าคำพูดของกาดาฟีนี่น่าแปลกครับ คุณกาดาฟีประธานาธิบดีกาดาฟีนี่บอกว่าขณะนี้ประชาชนยังรักเขาอยู่ การที่มีคนมาต่อต้านนี่เกิดจากการยุแย่ยุแยงของฝ่ายก่อการร้าย ที่ที่เป็นกลุ่มเดิมของบินลาเดนนะฮะเป็นต้นสมผมก็หลายคนก็มีความเห็น ลงความเห็นกันว่า คุณกาดาฟีนี่น่าจะน่าจะบ้าไปแล้ว อันนี้พูดอย่างอย่างภาษาชาวบ้านกันแล้วกัน แต่สิ่งที่ซูซานไรซ์พูดเนี่ยผมผมเอง แปลบในใจผมแปลบในใจเพราะอะไรครับเพราะว่าขณะนี้ ประธานของคณะกรรมาธิการว่าด้วย ยู เอ็น เอช อาร์ ก็คือ United Nations on Human Rights Committee ก็คือคณะกรรมาธิการว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเนี่ย มีประธานเป็นทูตไทยประจำ ยู เอ็น ครับชื่อคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วท่านผู้ชม คุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วขณะนี้เป็นประธานแต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยเมื่อวันที่สิบเมษายนจนถึงสิบเก้าพฤษภาคมสองห้าห้าสามนี่เกิดขึ้นระหว่างที่คุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้ว เป็นประธานคณะกรรมาธิการว่าด้วยสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติแม่ ฟังเสียงฟังคำพูดของซูซานไรซ์ซูซานไรซ์แล้วผมก็ยังมีความรู้สึกว่า คนที่หัน ปากกระบอกปืนไปทางประชาชนและทำการยิง ไม่ควรจะมีที่ยืนในคณะมนตรีความมั่นคง ถ้าเปลี่ยนจากคณะมนตรีความมั่นคงเป็นว่าคณะ กรรมาธิการว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนี่มันก็จะเข้าแก๊ปกับประเทศไทยพอดี ผมผมผมพูดเรื่องนี้เนื่องจากว่ามันตรงกับใจผมพอดีผมก็เลยถามต่อไปว่าคุณเสียศักดิ์พวงเกตแก้วเนี่ยเนื่องจากทำหน้าที่แทนคนทั้งโลกเนี่ย ขอความกรุณาได้คิดด้วยว่าท่านกำลังทำภาระอะไรแทนพี่น้องประชาชนคนไทย ไม่ว่าจะเป็นคนไทยแปดสิบเก้าคนที่เสียชีวิตหรือ นักข่าวต่างประเทศที่ชื่อฮิโรยุกิและก็โพเลงกี้ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นและชาวอิตาลีอันนั้นก็คือสิ่งที่อยากฝากถึงประธานคณะกรรมาธิการว่าด้วยสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติท่านศรีศักดิ์พวงเกตแก้วช่วยฟังกับผมด้วยแล้วกัน ท่านผู้ชมครับในช่วงเบรกแรกเนี่ยผมเรียน ข่าวเบื้องต้นประมาณนี้ในช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นหัวข้อการสนทนาระหว่างผมกับท่าน ประธาน ฝ่ายต่างประเทศของ Karen State ก็คือคณะ พี่น้องประชาชนคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็น เรียกว่า ชาวกะเหรี่ยงกันแล้วกัน ถ้าพม่าจะเรียกว่าเป็นชาวพม่าหรือไม่ผมไม่แน่ใจ รายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดนี่ขอให้ดูจากภาพที่เราจะใช้เป็นคลิปขึ้นบนจอแล้วผมก็ได้เชิญ ดรทิโมธี ลักเลม ท่านมีชื่อไทยว่าดรเสรีหลักแหลมอันนี้ก็คงจะแปลงชื่อมาให้ใกล้เคียงกับสำเนียงไทยให้มากที่สุดก็ท่านพูดทั้งภาษากะเหรี่ยงพูดทั้งภาษาอังกฤษพูดทั้งภาษาไทย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะเชิญท่านดรทิโมธีหรือดรเสรีเข้ามาร่วมรายการ ในช่วงที่สองรายการนี้เรียนท่านผู้ชมว่ามีทุกคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งถึงประมาณห้าทุ่มครึ่งเป็นรายการที่ ผม จะนำเรื่องเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยวิเคราะห์ เหตุการณ์ต่างๆเพื่อที่จะมองอนาคตว่าจะเกิดอะไรกับประเทศไทยพร้อมกันเราจะเชิญชวนคนไทยที่มีความสนใจในเรื่องต่างประเทศ เข้ามาวิเคราะห์เหตุการณ์ความสัมพันธ์ของไทยกับประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านและประเทศอื่นๆที่มีความสำคัญ ต่อชีวิตเศรษฐกิจสังคมของพี่น้องประชาชนคนไทยจากทั่วโลกครับ ประเทศที่มี ความเป็นมหาอำนาจไม่ว่าเป็นทางด้านการทหาร ไม่ว่าเป็นทางด้านเศรษฐกิจ หรือมี ส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนไทยไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มสแกนดิเนเวียไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกากลุ่ม อี ยู หรือประเทศเพื่อนบ้านที่มีการติดต่อสัมพันธ์กับไทยอย่างใกล้ชิดซึ่งผมที่ช่วงที่ผ่านมาก็ได้มีการพูดถึงเรื่องกัมพูชาซะบ่อยเนื่องจากว่าเรามีกรณี ความสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อยจะแจ่มใสนักระหว่างไทยกัมพูชามาเป็นเวลา พอสมควร สี่ห้า ปีหลังจากที่มีรัฐบาลอภิสิทธิ์โดยเฉพาะหลังจากที่เรามีรัฐมนตรีต่างประเทศชื่อว่านายกสิทธิ์พิรม เนื่องจากว่าบุคลิกภาพส่วนตัวการพูดจาของท่านนั้น ถึงแม้จะเป็นอดีตนักการทูตแต่ว่าเท่าที่เราสังเกตดูเนี่ยตัวท่าน รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศท่านกสิทธิ์พิรมเองเนี่ย จะมีบุคลิกภาพพิเศษ แทนที่จะสร้างสัมพันธ์อันดีเนี่ยส่วนมาก ผมฟังดูแล้วหลายกรณีเนี่ยท่านจะ เรียกร้องหาศัตรูซะมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นกรณีทางตะวันออกของไทยไม่เอ่ยถึงประเทศใดทางเหนือของไทยไล่ไปถึงจีนหรือแม้แต่ทางใต้ แต่ทางตะวันตกนี่ผมเองยังไม่ค่อยเห็นได้ท่านได้พูดถึงเท่าไหร่วันนี้ผมจะเชิญท่านพบกับดรทิโมธีลักเลมหรือดรเสรีหลักแหลม ซึ่งเป็นประธานฝ่ายต่างประเทศของ Karen State หรือของรัฐกะเหรี่ยง ขอพักสองนาทีเดี๋ยวกลับมา ช่วงที่กำลังเบรกนี่ก็เชิญพบกับรายละเอียดเกี่ยวกับ สินค้าสนับสนุนรายการก็คือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชายทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อเจ็ดวันเห็นผลท่านจะเอวเล็กลง คอเลสเตอรอลในเลือดจะหายไปภายในเจ็ดวันลองติดต่อตามหมายเลขดังกล่าวที่โฆษณาผมขอพักสองนาทีครับสักครู่ครับ สลิมเฮอร์บัลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดเจ็ดวันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สี่
อิ่มอร่อยกับสเต็กเนื้อนุ่มชุ่มซอสสูตรพิเศษกับอีกสารพัดเมนู ท่ามกลางบรรยากาศบ้านสไตล์ log home ที่คุณจะต้องกลับมาอีกครั้ง ที่มาดามสเต็กเฮาส์ มาดามสเต็กเฮาส์เยื้องเดอะมอลล์บางแค หาง่ายที่จอดรถสะดวกสบาย มาดามสเต็กเฮาส์ที่หนึ่งเรื่องสเต็ก ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สี่ แปด ห้า เก้า ศูนย์ ถึง สาม มาดามสเต็กเฮาส์พิถีพิถันทุกเมนูเพื่อคุณ
ก้าวล้ำไปกับอาณาจักรแห่งซีดี โดยนวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย รวดเร็ว ฉับไว ใส่ใจทุกรายละเอียด หากคุณต้องการจัดทำแผ่นซีดี วี ซี ดี ดี วี ดี ซี ดี อาร์ พร้อมสกรีนแผ่นคมชัดสีสี สอบถามได้ที่ ซี ดี Call Center โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หรือคลิกมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ดี คอลเซ็นเตอร์ ดอท คอม
หากคุณกำลังมองหา